พี่ครับพี่ครับผมอยากกินข้าวครับ
อยากกินข้าวเหรอได้กินข้าวที่บ้านสิเดี๋ยวพี่มีข้าวให้เธอกิน
อาหารเช้าซีเรียลของโปรดฉัน
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการเด็กโง่ใช่ไหมครับ ที่อาหารเช้าแล้วคุณก็จะไปกินเด็กโง่อยู่เรามาดูกันเลย เมื่อที่เด็กกำลังกินอาหารเช้าซีเรียลเด็กโง่อยู่ที่ไปโรงเรียน ที่อาหารเด็กโง่เสร็จแล้วคุณก็ไปโรงเรียนแต่มันไม่โง่แบบนั้นนะครับแต่มันโง่วิชานี้ต่างหากอ่ะ ว่าให้คุณเข้าโรงเรียนคณิตศาสตร์แล้วครูก็บอกว่า สองบวกสองได้เท่าไหร่
แปด
เฮ้ย เก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอ
นิ นิทานสอนให้รู้ว่าอย่าให้เด็กธรรมชาติ ซีเรียลเด็กโง่โง่ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเด็กไวรัสเหลือเรียกภาษาอังกฤษว่าอานาคไวรัสถ้าทุกสิ่งที่ขวางหน้ายกเว้นเด็กธรรมชาติ มีทางเดียวฆ่าเด็กไวรัสได้นั่นก็คือ